ที่ Chevrolet Cruze มาติดตั้งชุดยกฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ รถล็อกแล้วนะครับ ก็เดินมาถือของมาแล้วก็เตะ ที่ท้ายรถได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองเตะอีกครั้งนะครับ นะฮะเรียบร้อยนะครับ มีชุดยกด้วยนะครับ ครับ อันนี้เจ้าของรถนะครับ อันนี้ก็มีติด ยาง กันขอบล้อนะครับ แล้วก็ ชุดตัดขอบ ภายในนะครับ ตัวนี้เส้นสีแดง นะครับ สวยงามขึ้นนะครับ นะครับ